ในคลิปนี้นะคะฟ้าจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะทำเป็นตารางนะคะ ตารางต่างๆ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ออกแบบได้ตามชอบเลยนะคะทุกคน เราก็จะมาที่ ibispaint กันนะคะ ibispaint นะคะ พอเรากดมาแล้วไปที่รูปพู่กันนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็มาที่รูปบวกตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ฟ้าใช้แท็บเล็ตนะคะ ใครที่ใช้มือถือก็มาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ เครื่องหมายบวกด้านล่างตรงนี้นะคะ โอเค กดเครื่องหมายบวก ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ เลือกขนาดของกระดาษค่ะ ฟ้าเลือกเป็น3:4ก็ได้หรือ1:1ก็ได้นะจ๊ะ ฟ้าเลือกเป็น3:4เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราย่อกระดาษลงนะ นี่คือขนาดของกระดาษนะคะ ซึ่งวิธีการย่อกระดาษนะคะ ก็คือง่ายๆ แตะที่หน้าจอมือถือนะคะ นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะ แตะที่หน้าจอมือถือแล้วก็ย่อกระดาษลงให้สายตาเราเห็นได้ชัดเจนนะคะ นี่คือขนาดของกระดาษ ต่อมา เราจะทำอย่างไรนะคะ เราก็มาที่ ฟิลเตอร์นะคะ ซึ่งแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่ง iPad นะคะ เครื่องมือเขาจะเด้งมาแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน แต่ถ้าใครใช้มือถือนะคะทุกคน ให้กดรูปพู่กันนะ จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็เครื่องมือเขาถึงจะเด้งออกมานะ ต่างกันแค่นี้นะคะ โอเค แล้วกด F กับ X นะคะ พอกด F กับ X แล้วเนี่ย เราจะดูเครื่องมือด้านล่าง ให้เลื่อนไปทางซ้ายเลย จนเจอคำว่ากรอบนะคะ กดนะคำว่ากรอบ อ้าว พอเครื่องมือกรอบเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เขาก็จะมีลูกๆของเขาอีกนะคะ เนี่ยก็คือตารางวงเล็บแล้วก็ตารางวงเล็บขนาด ฟ้าจะเลือกเป็นตารางจำนวนวงเล็บจำนวนนะคะ พูดผิดนะก่อนหน้านี้ แล้วทีนี้เห็นไหม อันนี้เป็นงานที่ฟ้าค้างไว้ก่อน ตรงคอลัมน์ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับ นะให้เป็น 10 นะคะ สามารถกดบวกตรงนี้ได้เลยก็ได้ และข้างล่างคำว่าแถวเนี่ยก็บวกลบนะคะ ให้ได้ 10 เหมือนกัน เห็นไหม10 10 นะคะ ความหนาเราสามารถปรับความหนาความสั้นความยาวได้เหมือนกันนะคะ โอเค เราก็ใช้ความหนาประมาณ 15 พิกเซลแล้วกันเนาะ ขอบเราฟ้าไม่ปรับนะคะ ทีนี้มาดูตรงเส้นสีเส้นนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้สีเส้นของฟ้าเป็นสีชมพูส้มๆใช่ปะฟ้าก็จะเปลี่ยนสีเส้นนะคะ ให้เป็นสีอะไรดีเอ่ย เลือกเป็นสีม่วงแล้วกันนะ ม่วงเข้มนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูกเลย กดกากบาท เห็นไหมเราได้เป็นตารางนะคะ เป็น 10 และก็ 10 ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งรวมกันก็เป็น 100 เนาะ ทีนี้ มันเต็มหน้าจอหมดเลยค่ะ ฟ้าอยากจะปรับให้มันเล็กลงทำยังไง ก็มาที่ layer นะคะ ตรงนี้นะ แล้วฟ้าก็จะมากดเครื่องมือตัวนี้ แล้วก็ ใช้วิธีการย่อลงก็ได้ หรือใช้วิธีการปรับตรงนี้นะคะ รูปแบบมุมมอง แล้วก็กดรูปนี้นะ ย่อลงนะคะ ปรับแบบนี้เลยนะ เนี่ย ขยับเอาเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือได้แล้วเป็นตารางนะคะ ง่ายๆ ทีนี้ต่อมาพื้นหลังนะคะฟ้าก็จะมาใส่พื้นหลังนะคะ ไปที่รูปกล้องเลยค่ะ แล้วเราก็ไปดึงพื้นหลังที่เราเตรียมไว้นะคะ สมมุติว่าฟ้าจะใช้พื้นหลังเป็นเมื่อกี้เป็นสีม่วงใช่ไหมโอเค เอาอันนี้แล้วกันนะ รอสักครู่ โอเคฟ้าขยายให้มันใหญ่ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วกดยกเลิกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เห็นไหมมันโดนทับใช่ไหม เราก็มาที่ layer นะจ๊ะ เห็นไหมมี2 layer ใช่ไหมคะ ตอนนี้ฟ้าจะลาก layer ที่เป็นพื้นหลังเนี่ย โดยการกดแช่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างแบบนี้ สังเกตไหมเอ่ยว่า <laughs> สังเกตไหมคะว่ามันบังอ่ะ มันสีมันกลืนกันเนาะทุกคน งั้นก็ขอไปเปลี่ยนสีพื้นหลังก็ไปที่รูปกล้องนะคะ เราสามารถเอามาใส่ได้เรื่อยๆเลย เอาสีเหลืองนี้แล้วกันนะ เห็นไหม เราสามารถปรับแต่งแบบนี้ได้ค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไปเลยค่ะ แล้วขึ้นมาแบบนี้ให้กดยกเลิกนะจ๊ะ เห็นไหม ได้เรียบร้อยนะคะ พื้นหลัง ทีนี้มาที่ layer ใหม่ ตัวนี้เราก็ปิดตาไปเลยก็ได้นะคะ เราไม่เอาหรือกดลบนะคะ กดที่ layer ที่1แล้วกดถังขยะไปเลยเป็นการลบ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่2 layer นะคะ คือ layer ที่1เป็นพื้นหลังสีเหลือง แล้วก็เป็นเส้นตารางนะคะ layer ที่2เนี่ย โอเค ทีนี้ทำยังไงต่อ ทีนี้นะคะ ทุกคนจะใส่ตัวเลขอะไรหรือตัวอักษรอะไรลงไปก็สามารถจัดตกแต่งได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครอยากมีข้อความอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย ก็สามารถแทรกได้เลยนะคะ วิธีการต่อไปนะ เดี๋ยวฟ้าจะพาทำเป็น เอาเป็นรูปอะไรอะไรน่ารักมาแทรกใส่ ให้จำแบบนี้เลยนะคะว่าถ้าเราอยากจะใส่รูปภาพมาที่ layer แล้วกดรูปกล้องนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็ไปเลือกพื้นหลังมาได้เลย ไปเลือกพื้นหลังหรือไปเลือกรูปของคุณมาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะใส่รูปอะไรลงไปนะ สมมติฟ้าก็จะใส่เป็นรูปคนน่ารักน่ารักนะคะ โดยที่เราจะไปเลือกมาก่อนเนาะ เราไปหารูปภาพ เก็บรูปภาพไว้ก่อนนะคะ ทุกคน รูปน่ารักน่ารักรูปไหนก็ได้นะคะ โหลดเก็บมาไว้เนาะ โอเค สมมุติว่าฟ้าจะใช้รูปอันนี้ละกัน สมมุติละกันนะทุกคน เอาละ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เอาละ ได้แล้วแล้วฟ้าก็จะกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็กดยกเลิก เห็นไหม เราก็จะได้ภาพแบบนี้แล้ว ทีนี้ต่อมา เราสามารถที่จะใส่ข้อความอะไรได้นะคะ โดยการที่มาที่ layer ก่อน แล้วบวก layer เปล่านะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกเนาะ เครื่องหมายบวกกดนะเห็นไหม layer เปล่ามาแล้ว ทีนี้ดูเครื่องมือเป็นแปรงสีอยู่นะคะ ต่อมาฟ้าก็จะมาใช้ไม้บรรทัด กดรูปไม้บรรทัดนะคะ เอาละทีนี้ไม้บรรทัดนะ เราสามารถกดหมุนกดเอียงเฉียงอะไรได้นะ โดยการกดตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตรงกลางเป็นตัวเคลื่อนย้ายนะจ๊ะทุกคน ทีนี้ฟ้าก็จะปรับให้มันตรงๆหน่อยเนาะ เราก็มาเปลี่ยนสีค่ะ ตรงนี้สี่เหลี่ยมข้างล่างตรงนี้คือสีนะคะ ฟ้าก็จะไปเลือกสีเลย เอาเป็นสีเหลืองเข้มแล้วกันนะ เสร็จแล้วมาดูชนิดของแปรงคือกลมๆตัวนี้ฟ้าจะเลือกเป็นแปรงปากกา marker แบบแข็งอยู่ตรงพื้นฐานนะคะ อยู่ด้านบนด้านบนเลยเนาะ อยู่ข้างล่างของปากกา marker วงเล็บแบบอ่อนนะคะ เอาปากกา marker แบบแข็งนะทุกคน เสร็จแล้วก็มาปรับขนาดนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มาวาดเลยค่ะ เห็นไหม บวก layer เปล่าขึ้นมา ทำงานทุกครั้งให้บวก layer เปล่านะคะ แบบนี้สมมุตินะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราขีดเสร็จแล้วก็กดไม้บรรทัดออกกด off นะคะ เอาละเห็นไหมเราก็จะได้เป็นสำหรับกรอบนะคะ ไว้ใส่ข้อความแล้ว ทีนี้เราอยากจะใส่อะไรเพิ่มไปอีกไหม เราอาจจะใส่เป็นรูปเงินรูปทองนะ สมมตินะ หรือรูปน่ารักน่ารักนะ ก็ทุกครั้งเวลาที่เราต้องการรูปภาพเราก็ต้องไปที่รูปกล้องนะคะ เราก็ไปดึงรูปภาพมาเลยนะจ๊ะ ฟ้าไม่แน่ใจว่าฟ้ามีรูปอะไรบ้างนะคะทุกคน ฟ้าหาก่อน สมมตินะ เป็นรูปอันนี้แล้วกันนะ นี่แหละ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะทุกคน แล้วก็กดยกเลิก เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เราใส่ตกแต่งอะไรได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เป็น A B C D สมมุติเราอยากจะทำตารางอันเนี้ยเป็นตารางเล่นเหมือนจับข้อความผิดถูกอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มาที่ layer นะคะ แล้วก็บวก layer เปล่านะ ในการทำงานทุกครั้งบวก layer เปล่า หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเครื่องมือเป็นตัว T นะคะ ได้ตัว T แล้วเนาะ แล้วก็แตะที่ภาพ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะ พิมพ์เลยค่ะ ฟ้าจะพิมพ์เป็น A B C สมมุตินะคะ ไม่ต้องตรงก็ได้นะคะ เป็นแบบเหมือนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เกมนะคะ เอาละแล้วก็ทีนี้มันใหญ่ใช่ไหมคะทุกคน ก็มาตรงนี้ ถ้าเรากดไปแล้วกดรูปดินสอนะ แล้วก็กดปรับขนาดนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกินหรือเปล่า โอเค กดถูกก่อนนะคะ ทีนี้ดูนะตัวเลขเนี่ย ตัวอักษร A ถึง Z อะไรเนี่ย อยู่ข้างล่างตาราง เราก็จะมาที่ layer เห็นไหมอยู่ข้างล่างตารางนั้น ฟ้าจะขยับเลื่อนให้เขาอยู่ข้างบนนะคะ โดยการกดแช่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบน เห็นไหม มานับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาเกินมา2ตัวนะ เรากดรูปดินสอแล้วเราไปลบ กดตรงคำว่าอักขระ แล้วก็ลบนะคะ W กับ Q ออกนะ โอเค ทีนี้มาปรับกดขนาดนะคะ แล้วก็มาปรับให้มันพอดีนะจ๊ะ หรือมาตรงรูปแบบเอาอันนี้ออกนะคะ หรือมากดตรงคำว่าช่องว่างเนี่ยแล้วก็มาปรับแบบนี้ก็ได้นะ โอเคเราก็ต้องมาดูทีละนิด หรือปรับเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวพยัญชนะด้วยนะคะบางทีพยัญชนะบางอย่างเนี่ยมันไม่เข้ากับพวกนะมันไม่เข้ากับตารางของเรานะคะเหมือนตอนนี้มันไม่เข้าเนาะฟ้าก็จะมาตรงอักขระ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะทุกคนฟ้าก็จะไปเลือกหาฟอนต์ที่มันน่าจะเข้านะคะแล้วก็มากดตรงช่องไฟแล้วก็มาลองปรับดูนะ ลองดูก่อนนะคะทุกคน โอเค มันอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ตรงไม่ได้นะกดเครื่องหมายถูกทีนี้มันจะมีวิธีแก้นะคะกดเครื่องหมายถูกเราก็จะไปที่ตารางกันก่อนไปกดตารางนะคะแล้วก็กดเครื่องมือตัวนี้ กดอันนี้ รูปแบบมุมมองแล้วฟ้าก็จะมาลองค่อยๆปรับดูซิมันได้ไหม ค่อยปรับตารางดูนะคะแล้วก็ค่อยไปปรับตัวเลขอีกทีนึงกดถูกเอาละแล้วก็มาที่ตัวเลขนะคะ แล้วก็มากดอีกรอบนึงนะ ก็จะมาค่อยๆปรับอีก เกินไหมเนี่ยไม่แน่ใจ2 4 6 8 15เกินนะคะฟ้ามาที่อักขระนะคะฟ้าลบออกนะคะ โอเคคราวนี้ก็ได้แล้วนี่ พอได้แล้วนะคะ เอาล่ะทีนี้ก็มาดูตรงตัวสีนะคะเราก็มาปรับแต่งเลือกเอาเลยเอาล่ะได้แล้วกดถูกนะคะ ก็ประมาณนี้เป็นตัวเลขเสร็จแล้วก็คัดลอกนะคะมาที่ layer แล้วกดคัดลอก layer นะคะโดยการตัวนี้ที่มันเป็นเหมือนกระดาษซ้อนทับกันแล้วก็เครื่องหมายบวกกดคำว่าคัดลอก layer คัดลอกแล้วนะแล้วก็มาแตะนะคะมาแตะตรงนี้แล้วก็ลากลงมาเห็นไหมเอ่ย นะคะแล้วเวลาแก้ไขเราก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็กดคำว่าอักขระแล้วเราก็มาแก้ค่ะ แก้ตรงตัวไหนที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ แค่นั้นเอง ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีบางส่วนที่เราจะต้องปรับนะคะแล้วก็แก้ไขตรงช่องไฟเอาแค่นั้นนะ โอเคเสร็จแล้ว ประมาณนี้อ่ะทีนี้วิธีการต่อฟ้าก็จะใช้วิธีการคัดลอกไปเลยนะคะ ฟ้าจะทำแบบนี้เลยนะสมมติฟ้าเปลี่ยนไปแล้วนะเพื่อไม่ให้คลิปมันนานเกินนะคะทุกคน เนี่ยก็จะใช้วิธีการนี้แล้วก็ค่อยๆแก้นะคะไปแก้ไขนะคะไปทีละนิดทีละนิดนะคะจนครบทั้งหมดนะ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคนก็ ลองดูเนาะ อาจจะทำเป็นภาพแนวนอนแบบนี้ ข้อความแนวนอนแบบนี้หรือแนวตั้งก็ได้ เผื่อใครแบบทำเป็นเล่นเกม อักขระเชื่อมต่อกันนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือการพิมพ์ตัวเลขหรือพิมพ์อักขระข้อความนะคะ ลงไปนะ เป็นตารางเล่นเกมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเติมข้อความนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะใส่ข้อความอะไรลงไป ยกตัวอย่างนะคะว่า กดเครื่องหมายบวกก่อน เราอาจจะพิมพ์คำว่า อะไรดีอะ เล่นเกม เปลี่ยนฟอนต์นะคะ กดฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เลย โอเค บวก layer เปล่า แล้วก็แตะอีกรอบนึง แก้ไขอาจจะ ลดขนาดลงหรืออาจจะเปลี่ยนสีนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีก็คือมาตรงรูปแบบนะจ๊ะ แล้วก็ กดเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะใช้สีอะไรนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาที่ลูกศร แล้วกดเป็นบันทึกเป็น PNG จบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ เราก็จะมีรูปภาพ นะ นี่เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เองได้แล้วนะจ๊ะ โอเค ยังไงแล้วอาจจะเป็นคลิปที่สอนเร็วหน่อยต้องขออภัยนะคะ ค่อยๆดูตามเนาะ เนื่องจากว่าฟ้าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ